วันนี้ทุกคน Atompakon นะครับ ในวันนี้เราจะเปลี่ยน Instragram ให้กลายเป็นคนขึ้นมาด้วยการออกแบบ คาแรคเตอร์ดีไซน์ Hello say hi hi กลับมาแล้วกับ Cyber Kingdom EP ที่ 3 Cyber Kingdom เป็นรายการที่เราจะมานั่งออกแบบคาแรคเตอร์กัน นั่งวาดรูปกัน โดยการหยิบจับเอา Element เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน เอามาปรับออกแบบให้มีชีวิตขึ้นมา EP กันก่อนเราได้ทำการเปลี่ยนแอปพลิเคชัน Line แล้วก็แอปพลิเคชัน TikTok ให้เป็นคุณน้องๆขึ้นมาแล้วนะฮะ และใน EP นี้เป็นโจทย์ที่หลายคน request กันเข้ามาเยอะมาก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 เลย วันนี้เราจะเปลี่ยนแอปพลิเคชัน Instragram ให้กลายเป็นคน มันต้องพยายามดีดอะไรขนาดนั้น ส่วนในเรื่องของเครื่องมือที่เราจะเอามาวาดรูปกันในคราวนี้ ก็เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากผู้ใหญ่ใจดีของเรา HUAWEI MatePad Pro 12.6 นิ้วจ้า เป็นแท็บเล็ตสเปคแรงเครื่องโปรเหมาะมาก ๆสำหรับสายครีเอเตอร์สายนักวาดต่างๆ หรือว่าสายทำงานทั่วไปก็เหมาะ เพราะว่าด้วยหน้าจอที่เขาใหญ่ถึง 12.6 นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอ OLED Full View Display สีสวยสีสดไม่ผิดเพี้ยน และยังมีปากกา M Pencil Gen 2 รองรับแรงกดต่างๆ ได้ดี ใช้งานคู่กันคือปัวปัง ปังปัว ปัวปัวปังปัง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ยังอยู่กับเรานะครับอ่ะก่อนที่จะไปได้ออกแบบกันต้องไป brainstorm กันก่อน สมมุติว่าเราออกแบบใช่ไหมทุกคน เรานั่งคิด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  ไอเดียมันจะมาได้ทุกเวลา เราอาจจะกำลังแบบว่าอาบน้ำอยู่ คิดอะไรออกขึ้นมา คิดออกวิ่ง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 เธอไม่ต้องแบบว่าไปเปิดเครื่องใส่รหัสแค่หยิบ M Pencil ขึ้นมาแล้วก็แตะที่หน้าจอแบบนี้ เขาก็จะพร้อมเขียนได้เลย เขามาถึงหน้าโน้ตได้เลย จดก่อน อยากให้ Instragram เป็นผู้หญิงสวยๆนะ แล้วก็ต้องมีความรวยๆสวยๆรวยๆเผ็ดๆงานดีๆ ไปลง IG ให้หมดอาจจะต้องแบบว่าอวดๆหยิ่งๆนิดนึง feeling นั้นนะเป็นธรรมชาติของแอปพลิเคชันนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครไฮโซไฮโซหน่อยหน่อยนี่คือเราเป็นคนติดดินเหมือนกับทุกคนแหละ แต่ว่า รองเท้าที่เราเหยียบลงไปบนดินเนี่ย ราคา 55 ล้านบาท ติดดินค่ะ ขอบเพชรติดดินเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องดูหรูหราแต่แบบเรียบๆนะ เรียบๆแต่โก้โก้โก้แต่เรียบๆอะไรวะ แต่ทุกคนเห็นว่าแบบลายมือของเราเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ลายมือดูอ่านไม่ค่อยออกแบบนี้ก็คือไม่เป็นไร เพราะว่า Huawei MatePad Pro ตัวนี้เขามีฟังก์ชัน Free Script เวลาที่เราแบบไม่อยากจะพิมพ์ เราสามารถใช้ปากกาเขียนเป็นลายมือได้ แล้วเครื่องมันก็จะแปลเป็นตัวหนังสือให้เราได้เลย สะดวกสบายมากๆ แต่ถ้ารู้สึกว่าถนัดพิมพ์มากกว่าก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่านี่คือ Huawei Magnetic Keyboard คือเป็นคีย์บอร์ดแท็บเล็ตที่ปุ่มดีมาก โอเค เราได้ไอเดีย brainstorm คร่าวๆแล้วไปสเก็ตกันจ้า มาความ Instagram เราให้เป็นผู้หญิง นี่ทำการสเก็ตโครงร่างของ posture ไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีความแบบยืนพอยขายืนแบบนิดนึง feeling ไปคาเฟ่ไงแบบ อย่างนี้ เราจะเริ่มสเก็ตตัวเสื้อผ้าก่อนละกันเนาะอยากจะให้ดูรวยๆแล้วก็ดูแบบไฮโซไฮโซเอาเป็นแบบกระโปรงฟูๆไหมความเจ้าหญิง princess ไหมก็ดูรวยอยู่นะ แต่ว่าอยากจะให้ดูเป็นแบบดูทันสมัยนิดนึง เพราะว่าอย่าลืมว่าอาณาจักร Cyber Kingdom ของเราจะต้องเป็น way เทคโนโลยีฮะ เพราะงั้นเนี่ยกระโปรงมันอาจจะดูยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เอาเป็นแบบเป็นสาวทะมัดทะแมงดีกว่า เราว่าน่าจะเข้ามากกว่า เออทรงนี้ได้อยู่ มีความแบบใส่กางเกงทะมัดทะแมงใส่รัดๆนิดนึง เพื่อความเซ็กซี่ แล้วอาจจะมีความฟูฟ่องความรวยๆฟูฟ่องฟูฟ่อง เฮ้ยอันนี้ก็ดูดิ เออ นี่ก็พอได้แล้วนะเนี่ย อันนี้ก็ดูรวยแล้วนะทุกคน นี่เผ็ดแล้วพูดถึงแรงกดของปากกาตัวนี้ ทุกคนอันนี้เป็นปากกา M Pencil Gen 2 คือดีมากคือเขาก็คือรองรับแรงกด ไม่ว่าจะกดแบบกดหนักกดเบา ซึ่งแรงกดเนี่ยเป็นข้อสำคัญหนึ่งของงานดิจิทัลเลย ถ้าปากกาแม่งกดได้ไม่ดี <laughs> ก็ไม่ต้องมีก็คือใช้นิ้ววาดอะไรก็คือไม่ถูกต้องนะ แต่ด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็น M Pencil ที่มีน้ำหนักเบา ไม่เมื่อยมือ แล้วก็ตัวรูปทรงดีไซน์ออกมาเป็นแบบหกเหลี่ยม ดีไซน์หกเหลี่ยมนี้มีอยู่ในดินสอจริง ๆ มันจะทำให้เราจับได้ถนัดมือมากขึ้น เราได้ทรงของชุดคร่าวๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเคาะเส้นตัดเส้นมานิดนึงนะ ปึ๊บเป็นยังไงบ้าง นี่เราไปตัดเส้นมาแล้วประมาณนี้ไม่ใช่ว่าตัดเส้นแต่ว่าเคลียร์เส้นให้สะอาดมากขึ้น คือเดี๋ยวชุดก่อน ชุดของเราก็จะมีความแบบกางเกงแนบลงไป แล้วก็เชื่อมต่อกับเกาะอกด้านบน คือเขารวยรวยถึงขนาดเอาหน้าอกเนี่ย เป็นชุดคริสตัลนะฮะนิดนึงแบบนั้นเลยคริสตัลต้องแบ่งไปเลย แล้วก็จะเพิ่มความเทคโนโลยีด้วยดีไซน์ของชุดนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ว่าจะไม่ได้ตัดเส้นอะไรจริงจังให้ดูนะ วันนี้มาเน้นๆออกแบบดีไซน์กันไปนะจ๊ะ โอเค เริ่มวางแผนสีกัน ก่อนที่เราจะไปลงจริงๆ เราก็จะวางแผนไว้ก่อนว่าสีน้ำหนักของภาพนี้มันจะเป็นยังไงบ้างอะไร เพื่อเผื่อว่าเราจะมีการแก้ไขได้มาดูที่โลโก้ Instagram กันทุกคน เป็นโลโก้แอปที่สีเยอะมาก สีคือสีเปรี้ยวมาก คนเห็นสีอะไรอยู่ในนี้ มีสีเหลือง สีส้ม สีม่วง สีชมพู colorful มากๆทุกคน เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะหยิบจับเอาสีตรงนี้มาใช้งานเนาะ อาจจะยากนิดนึง ให้เขาไล่ gradient ไหมไล่สีไหมเออ ไล่สีเหมือนกับชุดตัวนี้ แล้วเดี๋ยว detail อื่นๆ ค่อยลองปรับดู เอาไล่จากม่วงไปอะม่วงก็ชมพูเหลือง ม่วงชมพูเหลือง ออกน้ำเงินน้ำเงินด้านบนตรงคริสตัลนี้อาจจะมีแบบว่าระยิบระยับ โอ้จะชอบไอเดียชมของงานตัวเอง <laughs> จะชอบนะไม่ชอบหรอจะชอบนะแก เป็นแบบฮิปปี้มากแต่ก็คือดูโดยแบบมีสีสันใช่ไหมเป่ารองเท้าสีเหลืองไปเลย เพราะว่าเป็น colorful girl colorful girl all over the world
On you.
ไม่ใช่นั่นมัน Beautiful Girl เพลงเก่ามากเลย การวาดสีสดๆแบบนี้ ถ้าปกติเราจะพยายามเลี่ยง เพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักของสีมันแบบ แสบตามากอ่ะ มันทำให้เราตั้งระยะค่อนข้างยาก ถ้าใครที่แบบว่ายังกำลังหัดอยู่อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าด้วยหน้าจอ OLED Full Display ของตัวเครื่องนี้ไม่เป็นปัญหา เพราะว่าเขาเป็นหน้าจอที่มีความแม่นยำของสีสูง Ultra High Contrast Ratio 1 ล้านต่อ 1 สีตรงเหมือนกับที่ตาเห็นเลยทำให้เราทำงานแบบสีไม่ผิดเพี้ยน ถ้างานเริ่มต้นของเราสีไม่เพี้ยน เอาไปโผล่ที่ไหน มันก็ไม่เพี้ยนนะจ๊ะ แล้วมันเป็นหน้าจอที่มีความกว้าง 12.6 นิ้วความละเอียด 2K ขอบข้างนอกของตัวกรอบเนี่ยมีความบางแค่ 5.6 มิลลิเมตรให้ feeling เหมือนกับเรากำลังวาดอยู่บน canvas มีความศิลปินวาดอยู่บน canvas บอกตรงๆ ตั้งแต่ที่เรามาวาดลงบน MatePad Pro อะมันทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นหน้าจอใหญ่เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องถ่างเงี้ย เราสามารถเห็นภาพรวมได้ในแบบได้ในช็อตเดียว อย่าหาว่าโม้นะก็คือไม่ค่อยปวดหลังเท่าไหร่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือจะเพ่งอย่างนี้ ทุกคนนี่คือ color sketch ที่เราลงไปเพื่อดูเช็คตำแหน่งของโครงสร้างของสีอยู่คร่าวๆมาประมาณนี้ แกเป็นตัวที่สีแรดมาก โอ้โห ดูในกล้องคือแบบแปดมากทุกคน ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบเอาตรงๆไม่เคยทำสีสดขนาดนี้ โอเค เราได้โครงสร้างของสีคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปค่อยๆเก็บ detail รายละเอียดขึ้นมา ในครั้งนี้เราทำการวาดแบบค่อยๆเก็บทับเส้นทับเส้นขึ้นมานะฮะ ก็คือลงสีพื้นไปใต้ layer ใต้ส่วนของลายเส้นไปแล้วเนาะ แล้วเราก็จะค่อยๆมา ดึงสีที่อยู่ข้างบนเส้นแบบนี้ แล้วก็มาเก็บขอบข้างๆแบบนี้นะฮะปึ๊บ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  ส่วนเงาก็จะดึงสีตรงเงาขึ้นมาปัดไปปัดมา คือเราก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้เรียกว่าอะไรแต่ว่าหลังๆมาเราลงสีด้วยวิธีนี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะก็จะได้ประมาณนี้ ในส่วนการลงผิวหนัง EP ก่อนเราสอนไปแล้วใช่ไหมเราไกด์ไปแล้ว ในส่วนการวาดดวงตา EP ก่อนเราก็สอนไปแล้วนะ EP นี้เห็นหัวโล้นๆอย่างนี้ เข้าสู่ช่วง Art Tips สอนทุกคนลงสีเส้นผมเว้ยหัวโล้นอย่างนี้ ลงสีเส้นผม ลงยังไง มีหลากหลาย 7-8 พันล้านวิธีในการลงสีเส้นผมมากๆ แต่ว่าไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตาม อันดับแรกเราจะต้องทำการวาดโครงร่างขึ้นมาก่อน เพื่อรู้ว่าจะเป็นแนวไหนเนาะ คือทุกคนรู้วิธีการวาดหน้าหรือเปล่านะ วิธีการวาดหัวแบบง่ายๆ ก็คือมีวงกลมทุกคน วงกลมที่เป็นกะโหลกนะฮะ บอกเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกหมายกางเขนแล้วก็วาดไปลงมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคอปุ๊บปุ๊บหูปุ๊บปุ๊บลบปุ๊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 บตาจมูกปากนี่คือหัวแล้ว เราจะมาวาดทรงผมให้กับหญิงสาวคนนี้กัน ก่อนที่จะไปวาดอะวิธีง่ายสุดในการวาดทรงผมคือไปหาเล็บมาว่าจะแบบเป็นทรงไหนทรงหญิงทรงชายทรงดัดรอนทรงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโครงสร้างที่ทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าทรงผู้หญิงผมยาวทั่วไปก็เป็นผมยาวใช่ไหม แล้วก็วาดผมยาวลงไป เห็นเส้นตรงนี้ไหมเราขีดไว้นั่นคือเส้นขอบเขาเรียกอะไรอะเส้นรากผมอะของเราด้านบน ซึ่งมันมีประโยชน์มากวาดเหมือนกับผมที่เราเห็นในชีวิตประจำวันของเราเลยนะก็คือสมมุติว่าอยากจะให้คุณน้องนี้ผมปัดข้างฮะก็คือต้องวาดจากเส้นรากผมลงมาข้าง ปัดข้างแสกข้างนิดนึง ปัดข้างอย่างนี้อะปัดข้างแป๊บแป๊บแป๊บ อาจจะมี ปัดฝั่งนิดนึงหนีบหูนิดนึงอะไรอย่างงี้ นี่ก็เป็นทรงผมทรงหนึ่งแล้วใช้งานได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปลงสีหรืออาจจะเปรี้ยวๆหน่อยทรงกึ่งผู้ชาย ความผมสั้นเนาะปุ๊บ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 ลำบากหน่อยนะลูกนะมาทำทรงผมเดียวกับฉันนี่ก็คือหนูก็จะเป็นคนผมบางนะคะแต่ก็ดีที่ไม่ต้องเปลืองผลิตภัณฑ์แชมพูผลิตภัณฑ์อะไรมาก นี่ก็ดูเป็นแบบว่าสาวมั่นนิดนึงไหมหรือแบบ ผมสั้นแบบว่าบ๊อบไหมบ๊อบบ๊อบบ๊อบนี่ก็จะมีความแบบว่าเต็มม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 าที่ตลาดที่รับประทานติดอกติดใจ ขึ้นอยู่กับว่าโครงสร้างของผมเป็นยังไง แล้วก็วาดเป็นแบบว่าเป็นก้อนๆไปก่อน สมมุติว่าเราจะแบ่งให้คนนี้เป็นผมยาว ผมยาวสลวยสวยเก๋เหมือนกับว่าใส่ ผลิตภัณฑ์ครีมนวดผมชั้นดี เพราะว่านางเป็นคนรวย วาดเป็นก้อนๆก็คือส่วนที่เป็นด้านหลังนั้นก็จะเป็นก้อนหนึ่งถูกไหมส่วนที่เป็นด้านข้างหนีบหูก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่ง การจะเป็นนักวาดที่นั้นทุกคนเราจะต้องเปิดตาที่3ของเราขึ้นมา เปิดขึ้นมา ดวงตานี้เราจะต้องมองเห็นของทุกอย่างให้เป็นรูปทรงรูปร่างเลขาคณิตคนนั้นเดินมาฉันเห็นทรงผมของคนนั้นเป็นก้อนๆกลมๆเป็นบ๊อบๆกลมๆกลมๆกลมๆแต่ว่า บริเวณด้านหน้าม้าของเขาเป็นครึ่งวงกลมเป็นครึ่งวงกลมเป็นครึ่งวงกลมและในบริเวณ ด้านข้างใบหน้าของเขามีความสามเหลี่ยมเฉียงลงมาแบบนี้เฉียงลงมาแบบนี้เป็นทรงผมที่เท่มากๆเลยด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะโอ้ด้านหลังก็เป็นครึ่งวงกลมโค้งรับขึ้นไปและนั่นก็คือทรงผมของเขาทุกคน เจอคนนี้มีทรงผมที่เปรี้ยวเยี่ยวมากแล้วค่อยมาเก็บเส้นผมดีเทลรายละเอียดเล็กๆที่มันเกิดขึ้นทีหลังมองภาพตัวอย่างให้เป็นภาพรวมก้อนๆเลขาคณิตไว้ก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนี่คือลายเส้นผมที่เราสเก็ตไว้แล้วพริ้วเวอร์
อิ๋วเป็นจะโอ้ยอะไรจะเยอะจะโบยจะโมยชอยมัดขนาดนั้น
โฆษณาแชมพูนางเป็นนางแบบโฆษณาแชมพูสักอย่างหนึ่งวิธีการลงสีเส้นผมมีหลากหลายร้อยแปดพันเก้าวิธีมากๆเลยทุกคนแต่ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามสิ่งสำคัญอันแรกคือจะต้องใส่สี base ไปก่อนสี base ก็คือสีพื้นฐานทั้งหมดที่มีก่อนเพื่อให้ดูว่า Silhouette silhouette ก็คือเงา shape ของทั้งหมดของ object นี้มันเป็นรูปทรงไหน อย่างเช่นเรากางเสื้ออย่างนี้ shape ของเสื้อก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่งสี่เหลี่ยม แล้วก็มีแขนระหว่างแบบนี้ใช่ไหมลงสีตรงนี้ที่เป็นสีดำเหมือนเสื้อเนี่ยให้หมดก่อนเช่นเดียวกันกับเส้นผมวันนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วกันเนาะเอาง่ายๆผม Asian Asian ก็น้ำตาลน้ำตาลดำๆเลือกสีกลางๆไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาลดแสงลดเงาเพิ่มเติมจำได้ไหมเพลงที่เราเคยสอนกันไปอ่ะพร้อมกัน Not so white not so dark keep it natural not so white not so black keep it natural ไม่ขาวไปไม่ดำไปให้เป็นธรรมชาติ จะไม่ขาวสุดไม่ดำสุดเอาอยู่แถวๆตรงกลาง เราจะได้มีพื้นที่ในการ เล่นเล่นเพิ่มเติมได้อีก อย่าลืมแยก layer ไว้ด้วยนะทุกคน เราจะไม่ทำงานทับกันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะลงสีกลางๆ อันนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ ยาวจังเลยอิจฉาไปหมดเลยอ่ะประมาณนี้detail ค่อยมาเก็บทีหลัง แสงเลยค่ะพี่ดาว เออ สวยเผ็ดรวยสวยลังปุง ขั้นตอนต่อไปเราจะค่อยๆสร้างเงาขึ้นมา สิ่งที่หลายคนที่เริ่มทำงาน digital paint อะแล้วเขาเริ่มทำผมอะมาถึงปุ๊บเขาใส่รายละเอียดเลยเว้ยเขาใส่แบบว่า โอ้มาถึงปุ๊บฉันจะใส่เส้นสีฉันจะไปเลย ปึ๊บปึ๊บไปเลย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 ใจเย็นๆแล้วค่อย shape โครงร่างดูผมมันเป็นก้อนๆ มองให้เป็นภาพเป็นก้อนๆไว้ก่อน อย่างในตอนนี้เราจะระบายสีเข้มเพื่อสร้างเงาหางพื้นที่ของเงาของเส้นผมไปก่อน อันนี้มันจะ tricky นิดนึงว่าแบบตรงไหนอะไรเงี้ยลองสังเกตผมจริงๆก็ได้เดี๋ยวไปหารูปในแบบในเน็ตมาก็ได้นะ ตรงไหนที่เป็นเงาในวัตถุของเราบ้างเราก็จะใส่ส่วนบริเวณตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบริเวณลายผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บลายผมลายผมลายผมบริเวณข้างหลังคอตรงนี้ปุ๊บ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 บริเวณที่ผมข้างหน้ามันมาตกอยู่ โอเค ดูเงาแล้วมันดูเหมือนมีมิติขึ้นมาไหมเราอยากจะลองทำอย่างนี้ทุกคนที่แบบว่าเทนติวเตอร์เขาทำอ่ะ ต่อไปลงเงา ลงเงา ลงแสง ลงแสง เอาไหมถ้าชอบเดี๋ยวเราจะลองหัดทำอย่างนี้บ้าง ต่อไปเป็นการลงแสงนะ แสงไฮไลท์ของเส้นผม ยังไม่เชิงว่าเป็นไฮไลท์เป็นส่วนที่สว่างขึ้นมาดีกว่า ตัวนี้สว่างขึ้นมาก็จะดึงขึ้นมานิดนึง อาจจะมีขยับสีนิดหน่อย เพื่อให้รู้ว่า อ๋อ แสงมันจะกระทบบริเวณตรงนี้นะ อะไรอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บส่วนไหนได้บ้างที่จะดูเป็นแสงเข้ามานะ ตรงนี้หรือเปล่านะตอนนี้ผมสุขภาพดีเลยก็คือผมมันเลื่อมแผลบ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 เลย ต่อไปทีนี้ค่อยๆไล่ๆเก็บ detail ขึ้นมา ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะชอบแบบเก็บละเอียดขนาดไหน บางคนเก็บเป็นเส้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 นคนเป็นก้อนๆ อย่างของเราคือเน้นเก็บเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม แล้วค่อยเติมความเป็นขนเข้าไปทีหลังอะไรเงี้ย มีวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งก็คือเมื่อเราได้ความเงาความไฮไลท์ลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะเราสามารถใช้เครื่องมือ smudge เครื่องมือถูนี้ที่เป็นนิ้วมือรูปนี้ก็เอาเล็กๆหน่อยถูไปมาได้หนึ่งคือมันจะทำให้สีเราเบลอเข้าหากัน และเมื่อมันเล็กปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเส้นๆยุกยิกยุกยิกขึ้นมายุกยิกยุกยิกยุกยิก ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะการยุกยิกเนี่ยนะ หรือถ้าไม่ยุกยิกอย่างของเราอ่ะเราจะใช้การผสมกันระหว่าง brush แบบฟุ้งๆนะฮะแล้วก็ดึงสีที่เป็นสีเดิมของมันผสมกับ brush แบบธรรมดาก็ให้ปาดเข้าหากัน จะพยายามเก็บความเป็นก้อนเอาไว้ก้อนผมหน้าก้อนผมหลังเอาไว้นะฮะ อ่ะทีนี้จำได้ไหมอยากจะให้เส้นของเรามีความใกล้เคียงกับวัตถุแล้วก็เปลี่ยนเส้นสีเส้นของเรา ให้ใกล้เคียงกับสีวัตถุเดิมซึ่งในที่นี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็นสี ออกน้ำตาลเข้มหน่อยนึงจะได้ไม่โดดมากเนอะฮะ ก็ดูดีแล้วนะเนี่ย ต่อไปเราก็จะ สร้าง layer ทับเส้นขึ้นมาเป็นการคัดเงาคัด object ให้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะอย่างเช่น detail ตรงบริเวณใบหน้านี้อาจจะมี ผมปึ๊บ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  อย่าลืมความเป็นก้อนๆด้วยอย่าให้มันมาทำลายความเป็นก้อนๆของเราถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มใกล้แล้ว คัด object ขึ้นมาด้วยการใส่สีที่เข้มขึ้นไปแล้วก็สีที่สว่างขึ้นเพื่อสร้างไฮไลท์ให้มันขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลแต่ก็อย่าลืม
ไม่ขาวไปไม่ดำไปให้ต้องเป็นธรรมชาติไม่ขาวไปไม่ดำไปจะต้องเป็นธรรมชาติ
นะอย่าลืมนะโคนะคืออันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูของจริงมันจะต้องค่อยๆเก็บแบบว่า อะไรเงี้ยดีๆนะโอเคสมมุติว่าเราเก็บแบบว่าเก็บขอบเก็บอะไรดูเนียนดูกริปแล้วใส่ไฮไลท์ นิดนึงสมมติเพิ่มแสงไฮไลท์ขึ้นมาสว่าง ไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะดูปลอมมากเราใส่นิดเดียว โอ้ยดูแบบฟิงฟังฟุ้งฟิง
เมื่อทุกอย่างมันเป็นบล็อกเราลงสีเป็นบล็อกบล็อกไปแล้วอยากให้เป็นเส้นผมค่อยมาเติมความเป็นเส้นผมในตอนนี้
เช่นใส่ปอยที่มันดูแบบเป็นเส้นๆขึ้นมาเส้นเล็กๆขอบข้างนอกมันดูเป็นก้อนๆเกินไปทำให้มันมีเส้นโผล่ออกมานิดนึงในระหว่างก้อนๆอาจจะมีเส้นสีดำเส้นสีเข้มโผล่เข้าไปนิดๆหน่อยๆเอาพอกรุบกริบแต่ถ้าเยอะไปอย่างนี้ก็จะคือเริ่มหัวยุ่งแล้วนะ <laughs> ขึ้นอยู่กับความเนียบแล้วแหละนี่ตัวอย่างประมาณนี้นะเราค่อยไปเก็บคมเก็บขอบอะไรเข้าไปอีกทีหนึ่งเทคนิคอีกอันนึงคือเมื่อเราลงอย่างนี้ไปแล้วเราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนไฮไลท์บางอย่างได้เช่นเราอยากจะให้มีความไล่เฉดสีติ่งชมพูโผล่เข้ามานิดนึงลาย gradient เบาๆแล้วค่อยไปปรับโหมดของตัว level layer ไปอันนี้คือเผ็ดมากเนี่ยสวยสวยชมพู ม่วงประมาณนี้แล้วก็ไปเก็บไปกบอะไรประมาณต่อกันไปนะจ๊ะนี่คือเทคนิคคร่าวๆในการลงสีเส้นผมสไตล์เราครับ เมื่อสักครู่เราได้ทำการนั่งเก็บ detail ของตัวชุดขึ้นมาแล้วเห็นความสีสดสีสวยอันนี้ไหมทุกคนมีความตกผลึกคริสตัลแต่ละว่ามันก็น่าจะเข้าที่แล้วนะใครที่อยากจะแบบเอ้ยเอารูปสเก็ตของเราเนี่ยไปดูที่ คอมพิวเตอร์ก่อนก็ได้ หรือถ้าแบบยังไม่มั่นใจแบบเอ๊ะ ถ้าเราลองไป Photoshop เพิ่มเติม ไปดึงสีเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ จะดึงในแอป หรือว่าไปดึงในแล็ปท็อปตามความถนัดต่อ ก็ได้ เพราะว่าหัวเว่ยเขามีฟังก์ชันหัวเว่ยแชร์สามารถส่งไฟล์หากันผ่านเครื่องหัวเว่ยด้วยกัน หรือว่าจะใช้ MatePad ตัวนี้ให้เป็นหน้าจอที่ 2 ของแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กก็ได้ ด้วยฟังก์ชัน Huawei Multi-Screen Collaboration with Laptop นะ จะแชร์หน้าจอแบบว่า Mirror Mode ก็คือมี 2 จอ หรือว่าจะแชร์หน้าจอเป็นแบบว่า Extend Mode เพิ่มจอเข้ามีจอหนึ่ง และความเก๋คือ M Pencil ยังใช้งานได้อยู่นะจ๊ะ เท่ากับว่าเธอสามารถเขียนลงบนหน้าจอได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรับแต่ง detail เพิ่มเติม ค่อยๆเก็บ detail แล้วเดี๋ยวมาดูผลงาน final กันเลยจ้า
Let me fall back into sleep. When I wake up, you say I had a real bad dream.
ทุกคนเป็นยังไงบ้าง นั่นคือน้อง Instragram ของเราเว้ยแก ดูเป็นสาวมั่นสาวเปรี้ยวสาวเผ็ดสาวแบบ angel มากๆเลยนะฮะ ถือว่าได้ทำการเก็บน้อง Instragram เข้าคลัง Cyber Kingdom ของเราอีกคนหนึ่งจ้ะ ใน EP ต่อๆไปอยากจะให้เราลองเปลี่ยนแอปพลิเคชันไหนๆ ทิ้งคอมเมนต์กันเข้ามาที่ด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ยังอยู่กับเรากับ huawei MatePad Pro 12.6 นิ้วเครื่องนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปติดตามเรียนเพิ่มเติม ที่ลิงก์ที่ description ของสินค้าทำให้เรากับ Huawei ยังได้ทำงานร่วมกันอยู่นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป See you guys later. Bye bye. Not so white, not so dark, keep it natural. Not so white, not so dark, keep it natural. Not so white, not so